กำลังจะพาเตี้ยเขาไป หาหมอแต่ไม่ได้เป็นไรนะคะ ก็คือไปรับยาถ่ายพยาธิประจำสามเดือน ก็คือเป็นไรแหละตั้งแต่ตอนนี้ก็คือเขายังยังต้องกินยาพยาธิเม็ดเลือดอยู่แต่ยังไม่ได้ถึงกำหนดที่จะกินครบไงคะ แต่ตอนนี้ต้องไป รับก่อน รับยาแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักด้วยดูซิใส่เสื้อเซเว่นอะฟิตเชียวลูก <laughs> ทำไมมันฟิตอย่างเงี้ยลูกฮะเสื้อมันเสื้อมันหดใช่ไหมครับ <laughs> ไปหนึ่งสองสามขึ้นเอ๊บกระโดดไหวไหม เก่งมาก เก่งมากลูก โอเคอ่ะนั่งให้เรียบร้อยครับ ร้านคุณหมอก็ต้องมาเดินสำรวจก่อน ตรวจตา หนูจะเข้าเลยเหรอลูก หรือหนูจะเดินสำรวจก่อนครับ อืมเอายังไง อืม แต่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรลูก ไม่มีเจาะเลือดนะคะ มารับยาเฉยๆ เออ ไปไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่า เห็นไหม สำรวจก่อนครับ โชว์ตัวก่อนครับ หนูจะฉี่แล้วหนูเพิ่งฉี่มาเมื่อกี้เอง เมื่อกี้เพิ่งพาไปเดินเล่น ยามสายอะลูก ไม่ฉี่ละมั้งปะ เข้าเลยเข้าเลย กลัวที่ไหนล่ะมาหาคุณหมอกลัวที่ไหน เอาเลยนี่เข้าเลยครับ ไม่กลัวครับ ไปชั่งน้ำหนักก่อนลูก ชั่งน้ำหนักตรงไหนดูสิ อ่า รอแป๊บหนึ่งมันมีรับยาให้หนูแป๊บหนึ่งลูกอยากออกแล้วเหรอ อยากออกแล้วครับอืมไม่มีอะไรวันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่เจ็บตัวครับวันนี้ครับ ชั่งน้ำหนักมาที่ร้านหมอครับยี่สิบจุดเจ็ด ลูกทำไมมันยี่สิบจุดเจ็ดล่ะ <laughs> เออมามีก็เลยแบบอุ้ยตายละเดี๋ยวต้องรีบไปซื้อไอตัว อาหารเม็ด Fit and Firm อะที่ที่กินไปสองเดือนแล้วก็เนี่ยหยุดมาประมาณเดือนหนึ่งไงหยุดให้แบบว่า เออลำไส้ของเขาได้มีการแบบปรับเป็นอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วหนูต้องหนูต้องกลับไปกิน Fit and Firm แต่ว่าพอไปซื้ออ้าวหมด หมดเกลี้ยงเลยหมดทุกไซส์ เออเดี๋ยวมามี สั่งออนไลน์ ร้านที่มามีไปซื้อนี่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะเขาขายราคาถูกดี แต่ว่ามันหมดก็เดี๋ยวต้องสั่งออนไลน์เอานะลูกเนอะ หรือไม่ก็เดี๋ยวมามีดูซิไปห้าง ซื้อที่ห้าง หนูต้องกิน Fit and Firm นะครับ ยี่สิบจุดเจ็ดแน่น้ำหนักเขาวันนี้